สวัสดีครับ วันนี้หลายคนคงสงสัยแล้วก็แปลกใจว่าทำไมราคาทองคำถึงมาไกลได้ขนาดนี้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเลยพยายามทำความเข้าใจ และหาเหตุผลทุกอย่าง เข้ามาตอบตัวเอง สุดท้ายผมได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วครับ ในมุมมองของผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมให้คำตอบกับตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด แต่ผมมีความเชื่อว่าราคาทองคำที่มันเกิดขึ้นได้ถึงขนาดนี้เนี่ย มันเกิดจากฝีมือมนุษย์ มันคือการกระทำของมนุษย์ มันคือการตัดสินใจของมนุษย์ของคนส่วนมาก เพราะว่าคนส่วนมาก มีความเชื่อเหมือนกัน มีเซนติเมนต์ ความเชื่อมั่นในตัวทองคำว่ามันจะเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ แล้วเป็นทรัพย์สินที่น่าลงทุนที่สุดตอนนี้ และให้ผลตอบแทนมากที่สุด กับการลงทุนอย่างอื่นณช่วงเวลานี้นะครับ เมื่อทุกคนเห็นแบบนี้คิดแบบนี้ ผลมันจึงออกมาแบบนี้ มันน่าจะเป็นเหตุและปัจจัยของคำตอบนี้ และคนส่วนใหญ่ที่เขาเชื่อแบบนี้ เขาก็ไม่ได้เชื่อลอยๆ เขาก็มีเหตุผลเข้ามา support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหา Data ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าเป็นเรื่องของเฟดประกาศเศรษฐกิจ หรือจะลดดอกเบี้ย หรือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ การสงคราม หรือเรื่องของค่าเงินเฟ้อ หรือดอลลาร์จะลดจะอ่อนตัว เหล่านี้ล้วนเป็น sector ต่างๆ ที่มีเหตุผลให้มา support ของความเชื่อของคนส่วนใหญ่ว่า ทองคำจะมีราคาแพงแล้วไปต่อ จริงๆมันก็คือศรัทธานะครับ คือความเชื่อไม่มีพลังอะไรที่น่ากลัว และยิ่งใหญ่ที่สุดเท่ากับศรัทธา ความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อ มีเซนติเมนต์ยึดมั่น เชื่อมั่นจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้น การกระทำต่างๆมันก็จะออกมาแบบนั้น และเนี่ยคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เห็น แต่มันมีคำถามนะครับ ทีนี้ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นแบบนี้ คิดแบบนี้ ทำเหมือนกันแบบนี้ คนส่วนน้อย เขาก็ต้องเห็นครับ แต่ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นทฤษฎีทุนนิยม คนส่วนน้อยกับคนส่วนใหญ่ จะมีความคิดเห็นที่ตรงกันข้าม แล้วก็จะยึดโยงเหตุผลนั้นมากระทบกันไปมา เพื่อหา ผลลัพธ์ของมัน คนส่วนน้อยเนี่ย เขาจะตัดสินใจก็ต่อเมื่อหลังจากที่เขาดูคนส่วนใหญ่เนี่ย เข้าไปประเมินแล้ว เข้าไปดูกราฟแล้ว เข้าไปวิเคราะห์แล้ว หลังจากที่คนส่วนใหญ่ตัดสินใจแล้ว คนส่วนน้อยเขาถึงประเมิน ความคิด ของคนส่วนใหญ่อีกทีหนึ่ง เขาจะเป็นผู้เฝ้าดู เขาจะไม่เป็นผู้ถูกดู คนที่เข้าไปดูกราฟ คนที่เข้าไปเล่น คือผู้ที่ถูกดู นี่แหละคือทฤษฎีของ ทุนนิยม แต่จริงๆแล้วทฤษฎีนี้เนี่ย มันก็มีพื้นฐาน ของหลักธรรมนะ มันใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อแล้วเนี่ย เราก็จะมีหลักการ ยึดมั่นในสิ่งนั้นทำในสิ่งนั้น เหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่เชื่อว่าการลงทุนกับทองตอนนี้ มันน่าลงทุนที่สุด ทำไมเขาเชื่อขนาดนั้นน่ะไอ้ sentiment เนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ย มันต้องเชื่อ ถึงขนาดไหน มีนักลงทุนท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่างได้ดีมากเลย เขาบอกว่าการที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยมี sentiment เชื่อมั่นอะไรสักอย่างเนี่ย ยกตัวอย่างว่า คนคนนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาจะต้องรวยในอนาคตเนี่ยเขาต้องรวย ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรที่จะมา support ให้ดูแล้วเนี่ยไม่มีความน่าจะเป็นเลยแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเขาจะรวย แต่เนี้ย มันก็ยังไม่เป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่จริงๆนะ แต่ถ้า มามองในความเป็นจริง เขาอยู่ใน สภาวะที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีทรัพย์สินไม่มี เงินทอง ไม่มีรายได้ที่จะมองไปสู่ความเป็นจริงเลยว่าเขาจะรวยได้แล้วไปตรงไหนถามใครก็มีแต่คนบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีเหตุผลเลยไม่มีความจะเป็น น่าจะเป็นเลยเกิดขึ้นได้เลย แต่เขาก็ยังมีความเชื่อแต่เขากลับเชื่อว่าเขา ทำได้แล้วเขาจะรวยได้ นั่นแหละมันต้องเชื่ออย่างนั้นนั่นถึงเป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อจริงๆ ถ้าเชื่อมโยงมาในเรื่องของพระพุทธศาสนา เรื่องของศรัทธา หลักการเดียวกัน เราต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาอย่างลึกเช่นในพุทธกาล พระพุทธองค์ท่านบอกกับสาวกของท่านว่า ระหว่างที่มีไฟไหม้อยู่บนศีรษะ กับ การมาทำอานาปานสติ ท่านต้องทำสิ่งไหนก่อน คำตอบคือทำอานาปานสติ นั่นต้องเชื่ออย่างนั้นสาวกเชื่องั้นเลย ถ้ามองอย่างปุถุชนคนทั่วไป ก็จะหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองว่า เอาถ้าทำอย่างนั้นไฟก็ไหม้ผม มันเสียชีวิตได้นะ แต่ความหมายของพระพุทธองค์ท่านลึกซึ้งมาก ถ้าเราเสียชีวิตถ้าเราจะเสียชีวิต เราก็เสียแค่ชาตินี้ แต่ถ้าเราดับไฟในกิเลสก่อน เราดับได้ เราก็จะไม่มีการตายเกิดขึ้นเพราะมันจะไม่มีการเกิด มันต่างกันมากเลยนะ คือมันต้องมีความเชื่ออย่างลึกมันต้องมีความเชื่อ ที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลก เหมือนกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานพระสายป่ากรรมฐานที่เข้าป่า ซึ่งในป่าน่ะมันมีอีกร้อย หลายร้อยหลายพันวิธีที่จะฆ่าชีวิตเราทำลายชีวิตเรา แต่ท่านก็มีศรัทธามีความเชื่อ ในช่วงที่วิกฤตวินาทีนั้นเป็นตายแต่ชีวิตนะ ท่านยอมเอาชีวิตเข้าแลก สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อท่านเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ย ผลของมันก็คือ การสละการปล่อยวาง การละทิ้งแล้วความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า การละทิ้งแล้ว ในอัตตาตัวตน เพราะท่านเข้าถึงการหลุดพ้นแล้วว่าการยึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์ ขันธ์ห้ามันคือทุกข์ มันเป็นอุปทานเป็นสิ่งสมมุติ เมื่อจิตมันเข้าถึงที่สุดของความบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็จะหลุดพ้นสิ่งที่ เราถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสสิ่งที่เราถูกห่อหุ้มด้วยความยึดมั่นถือมั่น นั่นมันต้องเชื่ออย่างนั้นมันต้องเชื่อและศรัทธาถึงขั้นเอาชีวิตเข้าแลก ในพุทธกาลนะพระพุทธองค์ บอกให้สาวกเนี่ย ตามท่านมาแต่ที่นั่นเนี่ย ที่ที่จะไปเนี่ยมีเหวลึก สาวก ก็ยังก้าวไป นั่นมันต้องเชื่อขนาดนั้นเชื่อโดยศรัทธาที่มั่นคงอย่างลึก นี่คือเรื่องของ sentiment ความเชื่อมั่น คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี แต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคนส่วนน้อย คนที่อยู่ระดับ 1% 3% เขามีวิธีคิดเขามีความเชื่ออย่างนี้ เขาเชื่อว่า ถ้าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ ทำแบบนี้ผลมันจะออกแบบนี้ แล้วเขาถึงมาตัดสินใจทีหลัง นี่คือความต่าง ในทฤษฎีของทุนนิยม ฉะนั้นคนส่วนน้อยเนี่ยถึงเป็นผู้เฝ้าดู รอให้ คนส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกดูเนี่ย ตัดสินใจก่อน ในทางหลักธรรมเหมือนกันเหมือนกับเรานั่งทำอานาปานสติ ที่ว่าเหมือนกันในหลักปฏิบัติธรรม ผู้เฝ้าดู กับผู้ถูกดู มันก็คือตัวจิตขณะที่เราทำอานาปานสติมีสติรู้อยู่กับลมเนี่ย ถ้าสติกับลม กับจิตเป็นเนื้อเดียวกันมันก็จะเกิดสมาธิ เมื่อเกิดสมาธิปัญญามันก็เกิด แต่ขณะที่เราทำเนี่ยเราเห็นอาการของจิต เมื่อจิตมันออกไปจากลมเนี่ย มันก็จะมีการ ปรุงแต่ง ไปในเรื่องของ อนาคต หรือกลับไปในเรื่องของอดีตเมื่อสังขารการปรุงแต่งมันเกิดขึ้นในจิตเนี่ย ผู้ที่เฝ้าดู จะรู้ ไอ้ตัวคิดไอ้ตัวปรุงแต่งเนี่ย มันคือผู้ถูกดู แล้วอะไรล่ะคือตัวผู้ที่